กลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกมาให้ชมกันต่อครับ
ละครสร้อยนาคีวันนี้เริ่มต้นด้วยโหมดโหดๆเหมือนโกรธใครของทาวดีกันค่ะ ฉากนี้โกรธหนักมาก พระแม่เจ้าจึงต้องลงมือเอง ฉากนี้ษา วรรณษาจะทำลายและลองดีกับกำไลของรักของห่วงของนาวทิสานาฏจนเธอมีอาการแปลกๆ งานนี้จึงแสดงอิทธิฤทธิ์มาหาถึงบ้านและลงมือทำร้าย เบื้องหลังฉากนี้บอกเลยว่าทั้งโหดและทั้งเกรง เกรงในที่นี้ก็คือนาวต้องเกรงตัวบน dolly ที่ลากเข้าลากออกและต้องถลึงตาเพื่อความเกรี้ยวกราด งานนี้ต้องทนให้ไหวค่ะ เพราะในฉากยังมีพัดลมตัวใหญ่คอยเป่าด้วย อือหือสู้ๆนะจ๊ะนาว
ขอเร็วขอเร็ว ครับเร็วนี้ได้ครับ
ส่วนสาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ต้องเล่นกับจินตนาการเหมือนโดนทำร้าย บอกเลยว่าเรื่องเล่นใหญ่เล่นเต็มขอให้บอกจัดให้แบบว้าวๆเลยค่ะ พร้อมกันนี้ทีมงานก็เตรียมน้ำหวานเพื่อทำเป็นเลือดเยอะขนาดที่ว่าสาออกปากแซวว่าหวานไปทั้งตัวแล้วนะคะ
เออมันเหนียวไปพวกเราใส่น้ำเปล่า
ไม่เหนียวไปไหมอ่ะ
เหนียวสามสอง
ฮัลโหลตื่นค่ะ
อ้าว
นิดนึงค่ะพี่สาค่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ เลิกกองแล้ว
สภาพตามนี้เลยค่ะ
คือตอนที่รับรายละเอียดมานะคะ รับบทมาเนี่ย ไม่คิดว่าจะช้ำชอกขนาดนี้ <laughs> หวานเชียว เป็นเบาหวานไหมเนี่ย
มีสิทธิ์นะ กินไปเยอะอยู่นะ
อ่ะเนาะฝากไว้ด้วยนะคะสร้อยนาคีนะ ฉากนี้แบบสุดๆเลย
ติดตามชมความเข้มข้นของละครสร้อยนาคีคืนนี้กันต่อค่ะ